สวัสดีครับกระผมนายณัฐวัฒน์ตัวแย้มครับ
ผมนายปฏิญญาจันเพ็ญครับ
พวกเรานะครับมาจากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ
คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอัตลักษณ์บัณฑิตวลัยอลงกรณ์นะครับภายใต้โครงการอนุรักษ์ประเพณีบ้านเรา
อนุรักษ์ประเพณีกำฟ้าครับ
โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่จัดทำขึ้นเพื่อ ถ่ายทอดความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีกำฟ้าตำบลบางน้ำเชี่ยวอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีให้กับผู้ที่สนใจได้ชมกันครับ
ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประวัติของประเพณีกำฟ้านะครับ ประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ตัวของประเพณีกำฟ้าเองนะครับว่า ตั้งแต่อดีตเนี่ยประเพณีกำฟ้านะครับมีลักษณะอย่างไรและในปัจจุบันนะครับ ประเพณีมีลักษณะอย่างไรครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าประเพณีกำฟ้าเนี่ยที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปเลย วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของประเพณีกำฟ้านะครับโดยคำว่ากำฟ้านะครับเป็นภาษาพวนนะครับของชาวพวนนะครับ คือคำว่ากำเนี่ยจะหมายถึงว่าบูชาหรือว่าเคารพนะครับ ส่วนคำว่าฟ้าเนี่ยจะมีสองนัยยะก็คือ หมายถึงกษัตริย์นะครับ หรือเทพเทวดาที่ปกป้องอยู่บนท้องฟ้านะครับ โดยรวมกันแล้วเนี่ยคำว่ากำฟ้าเนี่ยก็จะหมายถึงการบูชาเทวดาหรือเทพเจ้าที่อยู่บนฟากฟ้านั่นเองครับ ต่อมานะครับประวัติของประเพณีกำฟ้าเนี่ยเราจะเริ่มจากในสมัยก่อนนะครับ ในแถวลาวนะครับ หรือแถวช่วงภาคอีสานของประเทศไทยเนี่ยจะมี 3 เมืองหลักที่เป็น 3 เมืองสำคัญในการเกิดประเพณีกำฟ้านะครับ ก็คือจะมีหลวงพระบาง เวียงจันทร์แล้วก็เชียงขวางนะครับ โดย 3 เมืองนี้เนี่ยจะมีประวัติเกี่ยวข้องกันก็คือ เชียงขวางเนี่ยจะเป็นเมืองขึ้นของหลวงพระบางนะครับ ในอดีตนะครับ และซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีเมืองเวียงจันทร์นะครับ ที่ต้องการจะไปตีเมืองหลวงพระบางนะครับ ให้เป็นเมืองขึ้นของตัวเอง แต่ก่อนที่จะไปตีเนี่ยท้าวกษัตริย์ของเวียงจันทร์เนี่ยก็ได้คิดแผนที่จะหาพวกไปช่วยตีด้วยนะครับ ช่วงในตอนนั้นเนี่ยก็เลยไปชวนเมืองเชียงขวางนะครับ ไปร่วมตีด้วย และเชียงขวางเนี่ยก็ต้องการที่จะไปตีด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเชียงขวางนะครับก็เป็นเมืองขึ้นของหลวงพระบางอยู่ ซึ่งถ้าตนเองได้ไปตีแล้วชนะเนี่ยตัวเองก็อาจจะได้เป็นอิสระนะครับ ก็เลยตอบรับปากนะครับ ทีนี้เชียงขวางกับเวียงจันทร์เนี่ยก็เลยยกทัพกันไปตีหลวงพระบาง สุดท้ายแล้วก็ได้ชัยชนะมานะครับ แต่ ถึงกระนั้นแล้วหลังจากที่ เชียงขวางเนี่ยได้ไปร่วมรบกับ เวียงจันทร์จนชนะหลวงพระบางแล้วเนี่ย แต่ตัวเองเนี่ยเชียงขวางก็ยังไม่ได้เป็นอิสระซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า เมืองเวียงจันทร์เนี่ยก็ไม่ยอมให้เชียงขวางเนี่ยเป็นอิสระ จากนั้นก็เกิดศึกกันระหว่างสองเมืองนี้นะครับ ก็คือเมืองเชียงขวางกับเมือง เวียงจันทร์นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ของเมืองเวียงจันทร์เนี่ยก็คือท้าวนนท์นะครับท้าวนนท์เนี่ยก็ได้สั่งให้น้องของตัวเองน้องแท้ๆชื่อว่าท้าวเขียวนะครับ ได้ยกทัพไปตีเมืองเชียงขวางนะครับ หลังจากที่ไปตีเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รับชัยชนะมาแล้วท้าวเขียวเนี่ยก็ได้จับตัวท้าวชมพูมานะครับ เป็นตัวประกัน และท้าวนนท์เนี่ยก็ได้สั่งให้ท้าวเขียวเนี่ย ได้ให้ไปบอกเพชฌฆาตให้ทำการประหารท้าวชมพู แล้วในวันรุ่งขึ้นของการประหารเนี่ยก็จะมีผู้คนรายล้อมเยอะมาก แล้วก็จะมีเพชฌฆาตนะครับ ที่จะทำพิธีรำแล้วก็ฆ่าท้าวชมพูนะครับ โดยในการทำพิธีฆ่าครั้งนี้นะครับเพชฌฆาตก็ได้ใช้อาวุธคือหอกนะครับในการฆ่า ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เพชฌฆาตเนี่ยกำลังที่จะรำเสร็จแล้วก็กำลังจะฆ่าท้าวชมพูแล้วเนี่ย แต่ตอนนั้นเองก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมา คือเกิดฟ้าผ่ามาจากข้างบนฟ้านะครับผ่าเปรี้ยงลงมาที่หอกของเพชฌฆาตในตอนนั้นเองจนทำให้หอกของเพชฌฆาตเนี่ยหักเป็นสองท่อนแล้วก็กระเด็นไปเลยครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทุกคนที่อยู่ในงานในพิธีตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจแล้วก็เกรงกลัว แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นคำสั่งของเทวดาบนฟ้าฟ้านะครับ ที่ดลบันดาลให้คนดีเนี่ยไม่ตายก็คือจะเป็นการช่วยคนดีนะครับ เพราะว่าท้าวชมพูเนี่ยเป็นคนดี ทุกคนก็เลยในงานก็เลยเข้าใจตรงกันว่าโอเค ควรจะปล่อยท้าวชมพูไปเพราะท้าวชมพูเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็เป็นคำสั่งจากเบื้องบน ซึ่งเป็นคำสั่งจากเทพยดาจากบนฟากฟ้านั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับตัวประเพณีกำฟ้านะครับ ประเพณีกำฟ้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับ โดยช่วงแรกเนี่ยประเพณีกำฟ้าเนี่ยจะจัดประเพณีขึ้นก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องกันนะครับ โดยกวานบ้านหรือว่าผู้นำหมู่บ้านเนี่ยจะไปถามคนที่หูตึงที่สุดในหมู่บ้านว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือเปล่า ถ้าคนหูตึงได้ยิน กวานบ้านเนี่ยก็จะไปประชาสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนบอกว่าเฮ้ยได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วก็เริ่มจัดประเพณีกำฟ้าขึ้นได้เลย แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นคือในบางปีเนี่ยไม่มีเสียงฟ้าร้องทำให้ชาวบ้านที่เตรียมการสำหรับประเพณีกำฟ้าขึ้นมาข้าวของที่เตรียมการไว้เนี่ยเสียหายกวานบ้านก็เลยปรับเวลาจัดประเพณีขึ้นเป็นวันขึ้น3ค่ำเดือน3ซึ่งตรงกับวันที่เจ้าชมพูถูกประหารแล้วฟ้าผ่าลงมาโดนหอกพอดี จึงเป็นวันสำหรับใช้ในการจัดประเพณีกำฟ้าเรื่อยมาครับ โดยประเพณีกำฟ้าดั้งเดิมนะครับ จะเริ่มจัดขึ้นในวันขึ้น2ค่ำเดือน3นะครับ โดยชาวไทยพวนเนี่ยที่ทำงานนอกหมู่บ้านหรือว่าในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมาช่วยกันทำขนมจีนแป้งจี่แล้วก็ข้าวหลามนะครับ เพื่อใช้ทำบุญถวายพระในวันประเพณีกำฟ้าในวันถัดไปนะครับ ก็จะเกิดความสนุกสนานขึ้นมานะครับ โดยในคืนขึ้น2ค่ำเดือน3เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมาเคาะเตาไฟนะครับ แล้วก็กล่าวคำมงคล ซึ่งเป็นคำที่ใช้ป่าวประกาศว่าประเพณีกำฟ้าได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยมีประโยคดังต่อไปนี้นะครับกำปอดกำดีเนอร์ไพ่บ่หา หน้าบ่เอา ครกบ่ต้อง ค้องบ่ดัง กำปลอดกำดี กำเหย้ากำเหือน กำนา กำผู้กำคน กำงัวกำควาย หมาเป็ดไก่เนอร์ ซึ่งประโยคที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เป็นประโยคที่ใช้แจ้งคนในชุมชนรวมถึงเทพฟ้าพยดานะครับ ว่าประเพณีกำฟ้านะครับ ได้มาถึงแล้วครับ ในวันถัดมานะครับ หรือว่าวันขึ้น3ค่ำเดือน3ชาวไทยพวนก็จะนำขนมจีน แป้งจี่หรือว่าข้าวหลามมาทำบุญที่วัดกันนะครับ แล้วหลังจากทำบุญกันเสร็จเนี่ยก็จะมีการละเล่นพื้นบ้านกับคนในชุมชนก็จะทำการละเล่นพื้นบ้านกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานกำฟ้าเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนวันปีใหม่ของชาวลาวนั่นเองครับ วันปีใหม่ไทยของเราเนี่ยก็จะเป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ของชาวจีนเนี่ยก็คือวันตรุษจีน ซึ่งวันกำฟ้าก็คือวันปีใหม่ของชาวลาวนั่นเองครับ ในวันปีใหม่ของชาวลาวเนี่ยชาวไทยพวนเนี่ยก็จะถือคติกันว่า จะไม่ทำงานกันเนื่องจากใครที่ทำงานในวันนี้จะถูกฟ้าผ่า ซึ่งมันเป็นกุศโลบายหนึ่งครับ เพื่อต้องการให้ชาวไทยพวนเนี่ยกลับมาอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ นอกจากประเพณีกำฟ้านะครับ จะเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยพวนแล้ว ยังเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการทำนายว่าปีนี้น้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ โดยสามารถทำนายได้จากการทิศทางการร้องของฟ้านะครับ โดยถ้าหากได้ยินฟ้าร้องทางทิศเหนือนะครับ จะทำนายได้ว่าปีนั้นนะครับ น้ำจะอุดมสมบูรณ์นะครับ สามารถทำนาได้ดี หากเป็นทิศใต้หรือว่าทิศตะวันตกนะครับ น้ำจะน้อยฝนจะแรงนะครับทำให้นาเสียหาย ทางทิศตะวันออกนะครับ ฝนฟ้าจะตกปานกลาง ซึ่ง ถ้าทำนาที่ลุ่มเนี่ยจะได้ผลดี แต่ถ้าทำนาที่ดอนเนี่ยจะเกิดความเสียหายขึ้นครับ
ประเพณีกำฟ้านะครับในอดีตเนี่ยก็แตกต่างกับปัจจุบันอย่างมากนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเป็นการจัดกันแค่ภายในชุมชนหรือหมู่บ้านหรือในครอบครัวตัวเองนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยได้มีองค์กรจากทางจังหวัดแล้วก็ของตำบลเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง ทางจังหวัดและตำบลเนี่ยก็ได้จัดการยกระดับของการจัดภายในชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นระดับจังหวัดหรือระดับตำบลขึ้นมานะครับ ซึ่งจัดเป็นงานใหญ่ขึ้น ตัวอย่างเช่นการกินพาแรงนะครับ พาแรงเนี่ยจะเป็นการกินอาหารค่ำของชาวพวนนะครับ ก็คือจะแค่จัดการภายในหมู่บ้านหรืออย่างเช่น เป็นการปูเสื่อแล้วก็นั่งกินล้อมวงกันภายในรอบๆนะครับ แต่ทางหลังจากที่ได้มีภายในจังหวัดเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้มีการจัดยกระดับเป็นการกินพาแรงระดับโต๊ะจีน ซึ่งเป็นการนำโต๊ะจีนเข้ามากินแทนนะครับ ก็จะเหมือนเป็นการจัดโต๊ะจีนเหมือนงานเลี้ยงทั่วไปนะครับ ก็จะไม่เป็นการกินพาแรงแบบดั้งเดิมนะครับ และอย่างที่สองนะครับก็อย่างเช่น การแห่นะครับขบวนแห่นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่มีการเข้ามาเกี่ยวข้องของทางจังหวัดนะครับ ทางจังหวัดนะครับก็ได้มีการให้ ชุมชนเนี่ยได้จัดขบวนแห่วิถีชีวิตของชาวพวนขึ้นมานะครับ โดยให้แห่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ แล้วก็แห่ประเพณีเป็นขบวนแห่ใหญ่นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยก็จะไม่มีการแห่แบบนี้เลย จะเป็นแค่เป็นการเป็นงานภายในหมู่บ้านของชาวพวนเท่านั้นนะครับ และอย่างที่3นะครับก็คือการละเล่นนะครับ จากสมัยก่อนเนี่ยการละเล่นของเด็กๆนะครับ ก็จะมีการเล่นโดยใช้ลูกแก้วนะครับ ไว้ที่เท้านะครับ แล้วก็แข่งเตะกันว่าใครเตะได้ไกลสุด แต่ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ หาพบได้ยากมากนะครับ หลังจากการสอบถามของเรานะครับ ได้สอบถามชาวพวนว่าความเปลี่ยนแปลงของประเพณีกำฟ้านะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร และทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ได้ฝากความเห็นไว้ว่า การศึกษาประเพณีกำฟ้าเนี่ยอยากให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นความหวังเลยได้อยากให้ศึกษาที่แก่นแท้จริง ๆ ของประเพณีกำฟ้านะครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างของประเพณีกำฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งจากในอดีตที่เคยมีในปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว ซึ่งการที่หลาย ๆ ท่านที่อยากจะเข้ามาศึกษานะครับ อยากให้รู้เหตุผลว่าทำไมหลายอย่างยังมีอยู่ หรือหลายอย่างไม่ได้มีแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ศึกษาที่แก่นแท้จริง ๆ ของตัวประเพณีนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่อยากรู้เป็นเนื้อหาพื้นๆหรือเป็นความรู้ทั่วไปนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ชาวพวนได้ฝากไว้เลยก็คืออยากให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่จะสืบทอดประเพณีกำฟ้าที่แท้จริงอ่ะได้เป็นผู้สืบทอดต่อไป แล้วก็ยังเห็นความดีงามของประเพณีกำฟ้าที่เคยมีมาในอดีตครับ ขอบคุณครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเพณีกำฟ้าไปนะครับ พวกเราหวังว่าทุกท่านนะครับจะมีความรู้เกี่ยวกับประเพณีกำฟ้ามากขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วเนาะก็
ใช่ครับ
ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ